สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องอภิชาแนลนะคะ สุขสันต์วันอาทิตย์ค่ะ ทักทายกันหน่อยวันนี้ ค่ะ ติดตามชีวิตน้อยๆจากคราวที่แล้วจำได้ไหมคะ คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู <laughs> วันนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ก็ประมาณแปดโมงกว่าๆค่ะ วันนี้แดดจ้า แดดจ้า ก็คงจะร้อนพอสมควร แต่ป้าแสงจะพาไปดูนะ ก็คืออะไร รดน้ำต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พาไปดูวันนี้ นี่ดอกแก้ว ให้ดูดอกแก้วกัลยา ข้างในนี้ก็ดกดกน่าดูเลย หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันค่ะ ป้าแสงจะเด็ด จะเด็ดไปไว้ตรงต้นบูชา ดอกเฟิร์สก็สวยงาม เดี๋ยวพามาดูนี่เห็นไหมคะ แก้วกัลยา งามมากเลย หอมด้วย มีผึ้งด้วย ผึ้งจะมาดูดน้ำหวาน นี่โรยแล้วค่ะ เมื่อวาน เมื่อวานบาน วันนี้โรยนิดๆละ หอมมากเลย พอนอนตอนกลางคืนนะกลิ่นจะหอมขึ้นไปในห้องนอน สวย ดกมากเลยเนี่ย รดน้ำอย่างเดียว นี่เป็นช่อเลยค่ะ รดน้ำอย่างเดียว กลิ่นหอมชื่นใจ นี่ ช่อนี้ถูกเด็ดแน่ๆ นี่ช่อนี้จะถูกเด็ด ขออนุญาตเด็ดนะจ๊ะ แก้วกัลยา จะเสียบผม ผมหอม เห็นไหม รดน้ำอย่างเดียวอ่ะ ที่จริงหน้านี้เขา เขา เขา เขาจะออกดอกหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ป้าแสงจะให้น้ำก็ชุ่มเลยอ่ะ เวลาฉีดน้ำนะจะยกสายยางขึ้นแบบ เก้าสิบ องศาเลย แล้วให้มันละอองลงมาเหมือนฝนตกอ่ะ หลอกเรา นี่ที่พูดถึงว่าตามชีวิตน้อยๆหน่อยคืออะไร เขายังไม่ไปไหนเลยค่ะ แต่เขากระจาย เนี่ย เขากระจายไปทั่วนะ ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ยังไม่เป็นตัวเลย ดูว่าเขาจะพัฒนาการไปแค่ไหน นี่แหละค่ะ ชีวิตของหนูน้อยๆ ชีวิตของหอยน้อยๆ <laughs> พามาดู อาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ยังไม่ขยับไปไหนเลย แต่ไปดู ไปดูที่ข้างในที่ป้าแสงแบ่งไว้นั้นหายไปเลยอะ ไม่รู้ไปไหน หายไป นี่ก็เอาต้น ต้นเงินไหลมาปลูกตรงนี้ละ งามละ ขยายพันธุ์ตรงนี้ ดอกมันเป็นสีแดงแดง สีแดงแดงสวยงามมาก เดี๋ยวไปดูข้างใน ดูข้างในที่ ที่ป้าแสงว่าแบ่งไอ้หอยทากไป ต้นนี้ก็งาม ฟ้าทะลายโจรก็ขึ้นตามธรรมชาติ ตรงนี้ไม่ได้รดน้ำเลย แต่ว่าคงได้น้ำซึมมาจากที่รดข้างใน สน สนกันยุง เขาบอกว่าสนกันยุง มีผึ้งด้วยเหรอ อ๋อเขาคงมาเอาดอก ดอกตระกูลตระกูลกระสาบเสือมันหอมแก้วิงเวียนด้วยแหละ เอามาจากที่ภูนำนางค่ะ ถ้าดอกสีม่วงนี่จะเป็นสมุนไพรเอาไปตากเอาผึ่งแดดไว้สามสาม สามวันแล้วก็เอาไปต้มเป็นน้ำชา กินแก้ปวดอาการปวดแข้งปวดขาได้ หอมกลิ่นหอม ป้าแสงเคยชิมมาละเอามาจากภูนำนาง เนี่ย พระอาจารย์ละอองเขาบอกว่าเป็นสมุนไพรเพราะท่านเป็นพระธุดงค์ เก่ามาก่อนใช่ไหมจะรู้เรื่องสมุนไพรแล้วท่านก็ศึกษาด้วย ปลูกแซมกับฟ้าทะลายโจร ขึ้นเต็มเลยนะ ขึ้นเองตามธรรมชาติ ดอกมันร่วงข้างล่างแล้วมันก็ขึ้น อันนี้จะไม่ค่อยมีดอกแล้วไปดู ไปดูน้อง ไปดูน้องน้อยๆหน่อย วันนี้มีเปลือกไข่ตกลงมาด้วยแสดงว่าข้างบนนี่มี ข้างบนนี้มีนกทำรังแสดงว่าเนี่ย แสดงว่า เจาะออกมาแล้วคงเป็นตัวแล้วแล้วเปลือกมันก็ร่วงลงมา ที่คราวที่แล้วอะค่ะ เนี่ยจะบี้ให้ดูเอ้ายังอยู่ยังอยู่อ๋อยังไม่ไปไหนแสดงว่ายังไม่ครบกำหนดที่เขาจะเป็นตัว อะ ยังอยู่เหมือนกันเอาหญ้าคลุมไว้ ยังมีชีวิตอยู่ชีวิตน้อยๆของหอยน้อยๆ <laughs> แล้วป้าแสงจะมาเล่าอะไรให้ฟังอะ <laughs> โปรดสังเกตโปรดสังเกตหญ้าตรงนี้ดินตรงนี้ เนื่องจากว่ามันมีมดมดแดงอะมดคันไฟอะใช่ไหมคะ มดคันไฟที่บ้านป้าแสงเรียกมดคันไฟมดคันไฟอะ เวลาเดินจงกรมแล้วมันก็จะกัดป้าแสงว่า นี่ รดน้ำ อ่าหญ้าเดินผ่านมันก็จะกัดใช่ไหมคะ เจตนาว่าฆ่าก็ฆ่าแล้วก็อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน <laughs> ก็นึกได้เฮ้ยมีเกลืออยู่ในครัวนะก็ไปเอาเกลือมาโรย ปรากฏว่าหญ้ามันตายหมดเลยอะดินเค็มนะ ดินเค็มทำให้พวกพืชอะไรจะไม่ชอบป้าแสงต้องมาปรุงใหม่ เอาหญ้าที่ข้างนอกอะที่ตัดแล้วมาเสียบเสียบแล้วก็ใส่ปุ๋ยเพิ่งจะฟื้นขึ้นมาได้ เป็นโปกเลยเป็นหัวโปกตรงนี้เลย แต่คราวที่แล้ว ที่กลับไปที่หล่มกลับมาจะเต็มพื้นที่แล้วตรงเนี้ย ตรงนี้จะเต็มละ มันค่อยๆเลื้อยมาเนาะหญ้า เลื้อย ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็เขียวเขียวละ ช่วงนี้ก็จะยาวละเอาไว้ เอาไว้สักพักก่อนแล้วจะตัด เอาไว้ตรงนี้เต็มก่อนแล้วป้าแสงจะตัด ตรงนี้เต็มแล้วก็จะตัด ตัดมาสูงมันงามไวจังเลยอ่ะก็คงจะใส่ปุ๋ยด้วย แย่ เอาเศษอาหารมาเป็น เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ ถึงแม้ว่ามันจะมีกลิ่นหน่อยก็ทน แต่ก็รดน้ำทุกวันนะคะ แย่ รดน้ำ รดน้ำแรงไป ตรงนี้มันแตก มันแยกออกมาป้าแสงเลยเอามาใส่ตรงนี้ แล้วปรากฏว่าเอามือจิ้มไปโดนบาดเลยค่ะเห็นไหม โดนเศษแก้วบาด เจ็บน่าดูเลย นี่นิ้วนี้ นี่นี่ นิ้วนี้ นิ้วชี้ ชี้ นี่ เจ็บมากเลย แต่มันเข้าลึกมันเศษแก้วอะ เอามือจิ้ม จิ้มไปเพื่อจะเอาสองต้นนี้เข้าไป โอ้โห แสบน่าดูเลยนะ ดีนะเนี่ย ที่มีจิวยากุ สมุนไพรที่ป้าแสงใช้อยู่ เอามาทาแผลนะ หายปวดเลือดหยุดไหลเลย ตอนเลือดเลือดไหลมากเลยนะคะ พอตัวนั้นทา สำลีชุบหนึ่งหยุดไหลเลย เหมือนยา เหมือนยาอามาตะที่หนังจีน หนังจีนกำลังภายในอะค่ะ ใช่ ตัวนี้แหละค่ะ เยี่ยมมากเลย แก้ดับอักเสบ แก้แผลเป็นสดๆเลือดไหลนะทาทันที ไม่เขียวไม่ช้ำเลยนะคะเนี่ย ไม่ช้ำ อาการปวดก็ทุเลาไม่ต้องกินยาแก้ปวดเลยอะ เอาจิ้มจิ้มจิ้มไป ก็หาย นี่สรรพคุณของสมุนไพรไทยนะคะ ดี ดีมากๆเลย นอกจากว่ามียาแผนแพทย์ปัจจุบันแล้ว เมืองไทยแล้วก็มีสมุนไพรที่ มีคุณภาพ ประสิทธิภาพ ทางเภสัชวิทยาอย่างดีเลย แก้ปวดแก้อะไร ต้นนี้มันก็จะม้วยมรณาแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ป้าแสงไปที่ที่ลมไปปฏิบัติธรรม กลับมาหลานจ่าไม่รดน้ำให้เลย แล้วก็ติดต่อ คนมารดให้ เขาก็ลืม หมูเกือบจะม้วยมรณา ฟื้นขึ้นมารดน้ำอย่างเดียว แต่ก็เอาเศษ เอาเศษ เอาเศษ เศษอาหารให้ ให้ไม่ไม่กี่วันเอง เดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยโรยละ อันนี้ไม่ขึ้นเลยเนี่ย สงสัยจะเดินเจอน้ำแรงไป โรยเม็ด เอ่อ ดอกทานตะวัน ยังไม่ขึ้นเลย มีพริกมีอะไรด้วย ดูว่าจะขึ้นหรือเปล่า ให้ดูเขียวๆธรรมชาติวันนี้ วันอาทิตย์จุดพักผ่อนกันนะคะ คุยสบายสบาย สบายสบาย ธรรมดาชีวิตธรรมดาธรรมดา ตื่นขึ้นมาก็นี่ รดน้ำต้นมนต้นไม้ แต่ยังไม่ได้ทานอะไรเลย ก็จะเดินจงกรมสักหน่อยจะไหวหรือเปล่าไม่รู้มันแดด เพราะแสงเจอแดดไม่ได้ถึงสวมหมวก ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วค่ะ เจอแดด เจอแดดแล้วจะไม่สบาย ลูกชาวนานะคะ แต่ไม่เคยออกทุ่งนาใช่เท่าไหร่เลย พอออกไปต้องจับให้อยู่ที่บ้าน ไปแล้วกลับมาก็ไม่สบาย แพ้แดด แล้วเป็นไข้โหทรมานน่าดูได้ปวดหัวทั้งอาเจียนทั้งอะไรอ่ะ ไม่รู้เป็นไข้อะไรก็ไม่รู้อะค่ะตอนนั้นนะ ตอนเด็กๆทรมานมาก รู้สึกว่ามันทรมานมาก พ่อกับแม่เลยไม่ให้ออกไปนาเลยให้อยู่กับบ้าน ให้อยู่บ้านกับแม่ใหญ่ เลยได้เรียนหนังสือคนเดียว พี่น้องสามคนได้เรียนหนังสือที่สูงหน่อย พี่สาวเขาไม่ได้เรียนค่ะ ก็ทำงานส่งน้องเรียนช่วยพ่อกับแม่ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณพ่อแม่ ขอบคุณพี่สาวทั้งสองคนที่นะช่วยเราช่วยพ่อแม่ทำงานส่งเสียเราจนเรียนจบ รักเสมอครอบครัวเราเนาะอยู่ในใจ จะยากดีมีจนเราก็เป็นพี่น้องกัน คุยกันได้ เข้าใจกันด้วยความรักอะค่ะ ถ้าไม่มีความรักเนี่ยอะไรก็มีปัญหาทั้งนั้นเลยค่ะ รักรักและผูกพัน คนรักกันนะจะพูดจาผิดใจไงก็ไม่โกรธใช่ไหมคะ ถ้าไม่รักสักอย่างพูดนิดนึงเคืองใจนิดนึงก็โกรธกันไปแล้วอ้าวกลับมาเรื่องนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ <laughs> มีครอบครัวพี่น้องรักกันนะคะ รักกัน รักกันให้มากๆ แล้วก็รักตัวเองด้วยนะคะ นี่ถ้าโทรศัพท์มีกลิ่นหอมคุณจะได้กลิ่นหอมจากดอกแก้วกัลยา ต้องขอบคุณเขาก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ ดอกแก้วกัลยา แก้วกัลยา ที่ให้ความหอมแล้วก็สีขาวสดชื่นมากเลยอ่ะป้าแสงชอบสีขาวนะ สีขาวเนี่ยชอบ ชอบแต่ไหนแต่ไรมาแล้วสีขาวเนี่ย ยิ่งกลิ่นหอมดอกไม้นะ หอมหน่อย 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 ขอหอมหน่อย หอมหน่อย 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 อืม ชื่นใจ ชื่นใจมากๆเลย ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามชม มาชมบรรยากาศเช้าๆด้วยกันกับป้าแสงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอภิ ชาแนลนะคะ อยู่ในใจของคุณน้อยๆก็ยังดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ